เฮ้ สวัสดี เราอยู่ในเกม Five M กันนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะโพสต์ขายของกันนะครับผม ซึ่ง ไอ้ทางที่ผมเข้ามานี่บอกเลยต้องมีคนที่คาดคิดแน่นอนว่า มันต้องไม่มีใครมาแน่นอน เพราะเส้นทางเนี่ยแหละ คือเป็นเส้นทางที่ไม่มีใครคิดที่จะมาหรอก ถูกปะ ดู มีนี่ แค่ทางเข้าตรงเนี้ย มันเล็กแคบไง แต่คือผมต้องให้เขาขารถผมไง ซึ่งรถผมอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเค ซึ่ง เรามาดูซิว่าเราจะจะเอ๋กับเขาหรือว่าเขาจะจะเอ๋ใส่เราก่อนก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ผมได้ทำการนับเวลาแล้วนะครับ ลุกเริ่มเลย โอเค ในเวลานี้ก็ รอกดไปนิดนึง ถ้าได้ยินเสียงพัดลมเข้าต้องขออภัยด้วยนะครับ อากาศมันร้อนไม่มีแอร์ คงเข้าใจกันหน่อยนะ ร้อนจริงๆ ตอนนี้โคตรร้อน โอเค ประกาศลงขายแบบไวๆหน่อยนะครับผม รอบนี้เราจะรู้สึกจะขายมัน4 โมงเย็นหรือไม่ก็5 โมงเย็นมั้ง แต่รอบนี้ขายทุ่มหนึ่ง เริ่มการประกาศขายทุ่มหนึ่งแล้ว แต่เราต้องมาตรวจสอบว่ามันจะมีคนเจอเราหรือเปล่า ก็มีก็ลำบากอะ แต่ถ้าไม่มีก็แล้วไปรอด ซึ่งผมจะใช้ตัวมือถือที่เป็นกล้อง สามารถมองรอบๆได้ ว่าจะมีรถทางนี้ หรือทางนี้ นะครับผม คือวิธีการขับผมอะคือขับตรงเนี้ยคือก็ไม่กะว่าตอนแรกคิดว่าไอ้เหี้ยรถแคบรถคงเข้าไม่ได้นอนแม่งเข้าได้เฉยเลย <laughs> ผมก็เลย <laughs> คิด นี่ไม่ได้ใช้รถตัวแรกด้วยนะนี่ใช้รถตัวนี้เลยอะยังใหญ่อะแต่ไม่รู้ตอนกลับจะกลับยังไง นี่แหละคือปัญหา โอเค เริ่มประกาศขายอีกรอบนึง โอเค ประกาศเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะครับ แต่ถ้าเขามาไวเกินไปเราก็ถือว่าตัดสินนะครับผมเพราะว่าเขามาเจอเราไวเกินไปนะ ก็คือว่าโดนซุ่มหาเจอนั่นแหละ แต่มันมีคนนึงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงร้านค้า เขาเปิดของขาย เปิดของลึกลับแถวนั้น ร้านค้าลึกลับแล้วแหละ ก็คือก็ของผิดกฎหมายนิดนึงแหละเงินแดงอะไรเงี้ย รอบนี้เราไม่ได้เล่นเกาะนะจ๊ะ เราเล่นรอบนอก ไม่ได้เล่นเกาะแต่เราเล่นด้านในเลย ไม่มีเกาะร้างแน่นอนรอบนี้ โอเค เวลาของเขา <laughs> เวลาของเขากับเวลาตอนนัดผมมันจะช้านิดหน่อย เข้าใจกันตรงเข้าใจกันตรงนะเวลาของผมจะช้านิดนึง โอเคแล้วก็ ประกาศขาย ไอคนนี้ที่จับผม จำได้เลยมีคนบอกทำทรงผมตรงเนี้ยแต่ก็แปลกนะมีแค่ไม่กี่คนที่ทำทรงผมนี้นะ โอเค เอาพัดลมผ่านไปนิดนึง เพื่อไม่ให้ลมมันเข้าแต่มันคงเข้านั้นนิดหน่อยแหละ อากาศมันร้อนพัดลมมันต้องเข้าชิดอะ การนั้นพัดลมมาอยู่ห่างไกลสักประมาณ2 ก้าว ตอนนี้พัดลมเริ่มอยู่ใกล้ประมาณ1 ก้าว โอเค จริงๆก็แรมกับเขานิดนึงเหลี่ยมหน่อยนึง คือเขาคงจะหาผมที่ป่านั่นแหละแต่จริงๆแล้วผมอยู่ตรงนี้ <laughs> ผมอยู่ตรงนี้ความเป็นจริงคือผมอยู่ตรงนี้จริงๆ ก็จะเรียกกับเขานิดนึงนะ ก็คงมีคนไปเล่นบนเขาแล้วแหละ ก็ต้องขออภัยด้วยนะกันนะครับผมที่ทำให้คุณตกเขาด้วยนะ <laughs> เพราะไม่มีใครมาเลยอะ ก็เปิดกล้องมันดีอย่างหนึ่ง แต่เสียอยู่หนึ่งข้างบนมันเห็นข้างบนน่ะ กับเห็นรอยเลือดผมเลยเลือกที่จะถ่ายรูปเพราะว่ามันจะตัดตรงขอบ มันจะตัดไอ้เลือดกับไอ้ช่องข้อความออก ถือว่าดีมากอะไรไม่ต้องไอ้นี่ ไม่อยู่ รอบนี้คงจะเห็นเหลี่ยมผมเยอะเลยแหละ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คนน่าจะเห็นเหลี่ยมผมเยอะแล้วล่ะ ซ่อนจุดที่ความเป็นไปไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยว ลืมดี โอเค เมื่อกี้ปล่อยผ่านมาชั่วโมง เอ้ย นาทีหนึ่งอะ เอ้ย 2 นาทีสิ ตอนนี้มันเป็น 5 นาทีแล้ว 2 นาที ลืมกดนาฬิกาใหม่ กดนาฬิกาในโทรศัพท์ ก็เราเปิดในคอมมันจะ ไม่นับเวลา โอเค มันตอนนี้ก็เก็บอยู่ไม่มีใครมา แต่เอาจริงๆคงไม่มีใครมาตรงนี้หรอก เชื่อผมสิ เป็นผมก็มีความคิดที่ไม่คาดถึงเหมือนกันแหละ ไม่ขับรถมาถึงนี่ได้ไงก็ไม่รู้ ตัวผมก็ยังงงเหมือนกันตัวเองขับรถมาตรงนี้ได้ยังไง โคตรฟุก และประเด็นคือกูจะออกยังไง เปิดปิดเพลงสิเฮ้ย ปิดเพลงไม่ได้ ต้องทำใจหน่อย โอ้ตกใจเฮียเสียงเพลงหลอกกู ว่าเสียงรถตำรวจ เอ๊ะ มีใครโดนแต่งหน้าศพปะ โอ้โห หล่อเชียว เนี่ยไอ้แต่ตรงนี้มันสถานีตำรวจไม่ใช่เหรอวะสงสัยจะเป็นตำรวจแล้วเนี่ย ไม่มีการจัดฉาก 100% อันเนี้ย มีแต่ผมเนี่ยเหลี่ยมใส่เขา 100% เขาจะหารถ ใช่ มีแต่ผมน่ะต้องเหลี่ยมกับเขาเนี่ย นี่ไม่มีใครมาเลยนะเอาจริงๆสงสัยจะไปอยู่ที่ป่ากันหมด <laughs> ว่าคุณโดนผมเล่นแล้ว ไปอยู่ตามป่าตามเขา เสียดายมากเลย เหมือนได้ยินเสียงรถนะ ใช่ไหม ผมไม่ได้คิดไปเอง แต่ผมได้ยินเสียงรถจริงๆ นั่นไง กะแล้ว ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ แต่มองเห็นว่ามีรถคันขาวอยู่ตรงนู้นนะ ตาฝาดเหรอ ก็มีรถขาวจริงอะ เป็นรถสปอร์ต เรียกแม่งคนในทั้งประเทศแม่งเลยแต่รถสปอร์ตกันทุกคัน ทุกคน แต่ผมเห็นอยู่ตรงนี้จริงอะ ไม่นั้นมันไม่ได้ยินเสียงตึงๆหรอก มันจะไม่มีใครสงสัยเรื่องนี้จริงๆเหรอ ระดับความเหลี่ยมผม จีเนียส <laughs> เหลี่ยมสุดๆ <laughs> โอเคพดรอบจริง เพื่อยั่วเขาให้มากันเยอะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นรถอยู่ตรงนู้นจริงๆนะ ผมไม่ได้ตาฝาดนะ ไอ้นี่บ้านแก๊งแน่ๆเลยที่อยู่ข้างบนเขาเนี่ย เออใช่บ้านแก๊ง อย่างแรกเขาคงคิดว่าผมน่าจะอยู่แถวไร่แถวนาจริงๆไม่ใช่อยู่แถวทะเล ทะเลจัด เขาหากันไม่เจอจริง คิดว่าเสียงรถไอ้เหี้ยเสียงดนตรี
From the streets of Vinewood to the beach at Del Perro, and even all the way out to the cliffs of Pacific Bluffs. Tuned to
ก่อนหน้านั้นน่ะมันมีเรื่อง จับโซ่สายโคเคนกัญชาด้วยแหละ ดีนะที่ผมออกจากพื้นที่นั้นได้ ไม่นั้นซวยบอกก่อน
It's time to fight for your rights.
หาจริงๆจังๆนะแต่ตอนนี้ <laughs> แบบนาทีแล้วนะ <laughs> ไม่มีใครมาเลยอะเงาเงา แต่ได้ยินเสียงรถแก นี่ไง โอ้โห รถพัวโคตรเดอะฟาส ไอ้เหี้ยโดนเหลี่ยมกกไปแล้วหนึ่งลาย <laughs> โดนพิกัดเหลี่ยมผมไปแล้ว ไปเชื่อไอ้เข็มนั่น ต้องเชื่อลูกศรที่เราอยู่สิครับ แต่ตอนที่ผมถ่ายมันไม่มีลูกศรนะ นั่นไง โดนไปได้อีกหลาย โอ้โห เยอะ ไอ้เหี้ยขึ้นเขากันเพียบเลยกูอยู่นี่ ผมอยู่นี่ โอ้ขึ้นเขากันเพียบเลย โอ้ย ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นความเหลี่ยมโอ้ความเหลี่ยมผมแม่งก็ไม่โคตรโหความเหลี่ยมผมมัน <laughs> ว่าต้องมีคนหัวร้อนมากแหละเจอความเหลี่ยมระดับผมเนี่ย <laughs> ตอนแรกตลบอยู่ใต้สะพานนี้ แต่ไปมาปุ๊บลองขึ้นสะพานนี้ดูดีกว่าว่ามันได้ไหมแม่งเสียได้เฉย แล้วก็ไม่รู้ด้วยกูจะออกยังไง มีคนขึ้นเขาเพียบเลย ก็อาหารผมเหลือ 15% ผมจะเริ่ม แกล้งเขาละ จะเริ่มแกล้งเขาละ แต่แกล้งก็คือเป็นการเกือบจะบอกจุด 100% ว่าอยู่ตรงไหน แต่อาหารอยู่ที่ 30 อีกนาน นี่ไง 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 มีคนจะทันเหลี่ยมผมละอีกนิดเดียว นี่ไงสปอร์ตกันเก่าใช่ น่าจะเป็นไอ้คันนี้แหละ ที่ลงมาตรงนู้นน่ะ เชื่อเสียงดน จริงด้วย ลงก่อนลงก่อนลงก่อน อุ้ยเกือบแล้ว อุ้ยถ้าซ่อมผิดเยอะอยู่นะ บอกเลยไม่ทันเหลี่ยมผมจริงอ่ะ มีแขกรายที่สองอ่ะที่ลงทะเลนะ <laughs> ระดับความจีเนียส ระดับความจีเนียส เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็น
อ้าวผมเจอแล้ว อ้าวผมเจอแล้วพี่โอผมเจอ เจอแล้วครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ครับระดับความเหลี่ยมผม
โอ้โห เนี่ยอยู่ตรง
อยู่ตรงสะพานอ่ะ
นะครับแป๊บนึงนะ
ใช่ครับคนขายน้ำมันครับโอ้ใช้เวลาอยู่ที่เกือบ 13 นาที
เฮ้ย ไม่ประเด็นน่ะ ผม
เออ
จะ มาจะตรงนี้บอกว่าผมหามาทั่วแล้วไง
ไม่
ประเด็นอ่ะ
ผม
35ผม มันยกสูงได้ใช่ไหมผมก็เนี่ย
ใช่
ยกสูงมาเลย
สงสัยมีคนโดนเหลี่ยมผมเพียบเลยอ่ะขึ้นเขากันเยอะเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นเขากันเยอะมากผมเนี่ยหางใต้นี้ไม่เจอ เกิ
<laughs> คุณคิดว่าผมจะต้องอยู่ตรงไหน
ผมเดินเอ้า
ตอนแรก ตอนแรกตอนแรก
ผม ตอนแรกผมคิดว่าอยู่ข้างล่างแถวแถวตรงทะเลอะล่างบ้านอะ
ก็อยู่ตรงทะเลมันจะไปเป็นเห็นวิวสนุกสนานได้ยังไงแล้ว
เออเอ้ย เอ้ยโคตรยากอะ ผม
<laughs>
ผมจะมาตั้งนานแล้วใช่ไหมตรงเนี้ยแต่ว่าผมเออเขา ไม่ไปลึกขนาดมั้งผมก็น่ะ ขี่หาแถวล่างบ้านก่อนปุ๊บ ผมก็เออเดี๋ยวผมขี่ลงมาใช่ไหมแล้วรถผมมันโหลดสูงได้ผมก็โหลดสูงขึ้นมาเลย
เออ ถ่ายรูปซะหน่อยนะผู้โชคดี
ได้ครับ
เอาลงถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง โอเค
โอเคครับ
2021 and beyond. This is Strata.
ผมก็เออรถผมยกสูงได้ผมก็เลยอันนี้ไง
เออตอนแรกอะเอาคิดนะไอ้คุณชนถังขยะเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ผมหลบถังขยะทุกอันเลยนะ
ใช่อะ
<laughs> คุณต้องก็คิดว่าผมเจขนาดไหนแล้วประเด็นคือยังงงกับตัวเองว่ากูขี่มาได้ไงก็ไม่รู้
<laughs> ใช่แล้วโอ้แล้วหลบถังขยะยังไงเนี่ย
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ แม่โทรมาแน่ๆเลย
มาแล้วครับพี่ชายผมไอดี 1183ครับ
เออ เอาของผมก่อนครับID 288เอ้ย277ครับ
277ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ8,500ครับ
เข้าไหมครับ
ยังครับ
277ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่227โอเคครับ
โอเคครับ1183ครับ
1183
ใช่ครับ
1183คนรู้เหลี่ยมผม
<laughs>
จริง
อันนี้ผมหาครั้งแรกนะ
ๆรอ
ใช่ผมหาครั้งแรกผมไม่เคยหาเลย
ID อะไรนะลืมละ
1183ครับ
1183
1183
1183 โอ้รู้เหลี่ยม
ขอบคุณครับ
รู้เหลี่ยมผมได้เฉยเลย
อันนี้ได้รู้นะผมมั่วนะ <laughs> ผมมั่ว
โอ้ย โอ้ยมั่วยากนะเนี่ย
ใช่ผมก็ว่ามันไม่มีใครคิดถึงไง
<laughs> ไม่คาดถึงเข็มขัดไม่ถึงแน่นอน
ใช่ใช่ผมว่ามันไม่มีใคร
<laughs>
คิดหรอกว่าตรงนี้อ่ะ
ผมคิดว่า
100%อ่ะ
ผมคิดอยู่ในใจว่ามันต้องมีคนขึ้นเขาแน่นอนเลยถ้าเราโพสต์พิกัดแบบนี้
เยอะ ผมบอกเลยเยอะขึ้นเขาเยอะมาก
ใช่เสียงดังตั้งแต่เสียงดังแล้วล่ะเสียงดังตั้งแต่บนภูเขาแล้วผมงงว่า
ใช่สามห้าสามสี่เฟอร์ลืมอ่ะ
<laughs> โอ้เป็นไงเนียนมากไหม
<laughs> ผมว่า ผมก็ลืมคิดนะเออแล้วขับเขาขับรถมายังไงแล้วถังขยะไม่ล้มผมก็ลุยมาเลยทีเนี้ย ผมก็อยากไปให้สุดอ่ะผมขี่ลุยมาปุ๊บอ้าวจ้าเอ๋ตกใจเลย
<laughs>
<laughs> ตกใจเลย
ไอ้ไง อันดับ skill การขับรถซิกแซก
ผมไม่คิดว่ามันจะ ไม่ล้มนะแต่ผมนึกว่าแบบล้มแล้วเออแต่มันก็ตั้งให้เองมั้ง
ตอนแรกผมคิดว่าอะไรวะถังขยะมันทนไม่ได้นะผมตอนแรกผมมองไม่ได้เป็นถังขยะเลยนะคิดว่าเป็นเสาหินเสาอะไรก็เลยขับซิกแซกซิกแซกแม่งเลย
อ๋อ <laughs>
แล้วอยู่ดีก็ผ่านเฉยเลยอะ
แต่เนียนจัดเลยนะอย่างนั้นอ่ะ
พอดีผ่านเฉยแบบงงๆเลยแบบเอ้า ผ่านได้ไงวะ แล้วลองมาคิดอีกทีหนึ่งแล้วกูจะออกไงมันเนี่ย
ใช่ใช่
ตอนแรกก็ไม่คาดคิดว่าไอ้ตรงทางไอ้ทางเข้าเนี่ยมันจะเข้าได้ ตอนแรก
<laughs> ให้ผมลงมาข้างล่างผมไม่ได้ลงบันไดมา
ตอนแรกผมจะ คิดว่าจะไปเปลี่ยนรถเริ่มต้นดีกว่าเพราะรถเริ่มต้นมันคันเล็กดี แต่ไปมาไอ้ลงได้เฉยเลยแบบงงๆ
<laughs>
โอเคครับ
โอเคครับเจอกันครับ
เจอกันในหลังประเทศลีนะครับผมจะประกาศหาอีกรอบหนึ่งนะ
เดี๋ยว เจอครับ เนี่ยเดี๋ยวผมขี่หาเลยละกัน ไม่จกแล้วน้ำมันจกปูนอะขี่หานี่แหละ
<laughs> เป็นไงครับอันดับความเหลี่ยม
โอเคครับเจอกันครับ
ผมเหลี่ยมตั้งแต่อันที่แล้วอ่ะ
อ๋อผมไม่ได้อันนี้เลยอะ
อันคือเขาหากันเยอะมากเลยสุดท้ายผมหลบอยู่ใต้สะพานเล็กๆ
อ๋อ ผมว่าเริ่มจะเป็นซ่อนหาที่แบบยากแล้วนะตอนเนี้ย
<laughs> เพราะว่าผมไม่บอกพิกัดแล้วผมบอกแค่หารถคันนี้ให้ได้แค่นั้นพอ
ใช่แล้วยากมากโหแบบ ยากมาก โอเคครับเจอกันครับ
ครับ โอ้โห <laughs> จนถังขยะหมดเลย <laughs> อ๋อถังขยะ คาดไม่คิด <laughs> โอเค เจอกัน
ครับเจอกันครับ
ครับ
เจอกันกล่องหน้า
ครับ <laughs> อยากเหลี่ยม <laughs> ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับเกม Five M นะครับผมก็ <laughs> ไม่ได้พูดตอนปิดท้ายนะครับผมเลยต้องมา เอาช่วง ในคลิปนี้ในช่วงเนี้ยช่วงหลังเนี่ยแหละ ซึ่งช่วงหลังที่ผมกลับไปเพื่อไปโรงพยาบาลทะเลทรายนะโอเคเพื่อจะไป เอาน้ำมันเพื่อเปิดขายต่ออีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็ต้อง ไอ้นี่ ก็ต้องขอตัวจากก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ายังมีอีก3คลิปคือคลิปของวัน อาทิตย์ที่แล้วคือคลิปนี้กับอีกคลิปหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีก2คลิปล่าสุด <laughs> แต่เปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วค่ะเปลี่ยนโฉมแล้วไอ้เรียบร้อยนะ ซึ่ง เปลี่ยนโฉมแล้วนะคะ ไม่ตาย ก็เปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ จะไม่ใช่หน้าตาดั้งเดิมนะครับผมสองคลิปใหม่ที่จะมานะครับผม คือจะมีคลิปนี้กับอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็น2คลิปสุดท้ายที่คุณจะเห็นหน้าตาตัวละครแบบเก่านะครับผม ล่าสุดก็เปลี่ยนโฉมไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ตีตู้เซฟสำเร็จด้วย <laughs> ซึ่งถือว่าดีมากเพราะว่าทำให้ผมฟาร์มของได้เยอะยิ่งขึ้นซึ่งแต่ก่อนก็จะคำนวณในการฟาร์มเยอะเลยล่ะก็ต้องขอตัวก่อนละ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเนาะก็ต้องขอตัวจากลาละบ๊ายบาย